ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวพิกุลเรืองสังจ้ะ
ครับบ้านที่นี่เรียกว่าบ้านอะไรครับ
อ่าหมู่บ้านหนองเปาะจ้ะ
อำเภอ
อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะ
ครับมีอาชีพอะไรครับ
อ่าเลี้ยงไก่เนื้อ
เลี้ยงไก่เนื้อ
จ้ะ
ครับผมเลี้ยงของบริษัทอะไรครับ
อ่าบริษัทไทยฟู้ดจ้ะ
อ๋อประสบการณ์ตรงนี้กี่ปีแล้วไก่
อ่าหนูน่าเลี้ยงมาประมาณสักหกเจ็ดปีได้แล้วจ้ะ
หกเจ็ดปีละ
ใช่
ในในระบบอะไรฮะ
ระบบอีเว็บ
อีกแบบนะ
จ้ะ
ประสบการณ์หกเจ็ดปีหกเจ็ดปีที่ผ่านมาปัญหาใหญ่ของมันคืออะไร
ใช่ ก็คือไก่จะเป็นหวัดนะคะใจไก่เป็นหวัดแล้วก็มีอาการป่วย
อ่า ครับ
น้ำหนักก็ได้ไม่ดีเลย
ท้องเสียมีไหม
มีจ้ะ
มีนะนี่คือประสบการณ์หกเจ็ดปี
จ้ะ ใช่
นะครับแต่ละรุ่นของคุณเลี้ยงครั้งหนึ่งกี่ตัวครับ
ครั้งหนึ่งนะเหรอหนูเลี้ยงหมื่นสามพัน
หมื่นสามพันตัวนี่คือประสบการณ์หกเจ็ดปี
ใช่ ใช่ จ้ะ
รู้จักปูแดงจากใครครับ
อ่าจากอืมหมอหมอพงศักดิ์จ้ะ
พงศักดิ์แนะนำคุณหมอเลยนะ
ใช่ จ้าเขาเป็นสัตวแพทย์
อ๋อ ครับความเชื่อไหมครับ
ก็ไม่เชื่อเลยเพราะว่าหนูไม่ไม่ไม่เคยเชื่อเลยเพราะว่าอ่าไก่ประกันนี่จะกินอะไรนอกเหนือจากยาที่
อืม หมอแนะนำยังไม่เชื่อนะ
ใช่
หมอพงศักดิ์นะเขาเป็นหมอใช่ไหมครับ
อืม ใช่เขาเป็นสัตวแพทย์
แนะนำก็ยังไม่เชื่อครับพอใช้แล้วปรากฏว่าดีขึ้นหรือแย่ลงครับ
เนี่ย ดีขึ้นมากน้ำหนักหนูได้เพิ่มสองขีดก็มูลโอเคไม่เหม็น
ดีขึ้นที่มองเห็นเลยเหรอ
ใช่
น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาตัวละสองขีด
แน่นอน ใช่
จากหมื่นสามพันตัว
จ้ะ
จากอดีต ตัวหนึ่งได้เท่าไหร่น้ำหนัก
สองโลหนึ่ง
สองโลหนึ่ง
ใช่
หลังจากให้ปูแดงเพิ่ม
ใช่สองโลสามสี่สิบวันอายุสี่สิบวันเท่านั้น
สี่สิบวันจากอดีตกี่วันครับ
ใช่ อดีตนี่คือว่าสี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าวันถึงจะได้ต้องส่งนะ
เลอ
ใช่
อันนี้เลี้ยงสี่สิบวันน้อยลง
อายุน้อย ใช่
ได้น้ำหนักเพิ่มเป็นสองโลสาม
ใช่ จ้ะ
โอ้โห สี่สิบวันนะเมื่อก่อนสี่สิบสี่วัน
<laughs> จ้ะ ใช่ถึงจะได้
ได้
ต้องสาม
สองโลสามแสดงว่าเราประหยัดอาหารไปสี่วันเลยนะ
ใช่สี่วันนี้ไล่ร้อยนะพี่เพราะว่าไก่จังจะท้ายจะกินวันละเกือบร้อยโล
โอ้โห ใช่ไก่ตัวใหญ่นี่กินเพียบเลยให้ไม่ทันเลยนะ
จะ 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 <laughs> ได้ไม่ได้
<laughs> แล้วสิ่งที่ได้อะไรอีก เรื่องโยกยาเป็นไงช่วยได้ไหม
ได้ประหยัดรุ่นนี้ที่ว่าอ่าจะลงรุ่นใหม่เนี่ยนะหนูก็คือประหยัดวิตามินลงไปคือว่าเรามีตรงนี้แล้วใช่ปะวิตามินนี่ไม่จำเป็นแต่คือว่าเราต้องเอาบ้างก็คือว่ามันมันมัน
อ่า อ๋อใช่ อืม ต้องป้องกันไว้นะครับ
ใช่ ต้องป้องกันไว้หนูก็เลยแบบ
แล้วไอ้ปัญหาที่บอกว่าเป็นหวัดท้องเสียนี่ปูแดงช่วยได้ไหม
ช่วยได้คือว่าไอ้ตรงนี้รุ่นแล้วทุกรุ่นหนูจะเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดนะช่ว่งไก่ใหญ่นี่หนูจะเครียดมากคือว่าไก่จะมี
อืม ใช อื ม
มูลอ่ะจะเป็นแบบอืมท้องเสียบ้างอะไรบ้างใช่แต่
ท้องเสียอ๋อเพราะว่าช่วงที่เปลี่ยนอาหาร
ใช่เปลี่ยนอาหาร
ส่วนมากจะท้องเสียปูแดงตรงนี้ช่วยได้เลยเหรอ
จ้ะ ช่วยได้คือรุ่นนี้หนูจะเลี้ยงแบบผ่านรูปเพราะว่าหนูจะสังเกตมูลไก่อยู่ตลอดว่า
อื ม
เปลี่ยนแปลงไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืมที่คุณมองเห็นคลุกคลีอยู่ทุกวัน
ใช่ใช่หนูคุกคีทุกวัน
นะ โอ้ดีใจด้วยนะ
จ้า
แล้วสิ่งที่ได้ยังมีอะไรอีกฮะ
ก็ก็อืมได้ก็ดีทุกอย่างเลยพี่
ได้ดีทุกอย่างนะ ตอนนี้กล้าบอกเพื่อนยัง
กล้าบอก เพื่อนหนูแนะนำตลอดพี่สาวหนูก็แนะนำจ้ะ
เหรอ แล้วเพื่อนเชื่อไหม
เพื่อนก็น่าจะเชื่อเขาเห็นผลงานของหนูแล้วก็น่าจะเชื่อนะใช่
อ๋อมีผลงานให้อ๋อ
เขาจะต้องเปรียบเทียบกับหนูว่าทุกรุ่นเป็นยังไงแล้วคือว่าเขาจะต้องติดตามหนูตลอดว่าหนูอะได้ดีไหมอะไรเงี้ยคือว่าถ้าเราได้ดีนะเขาจะต้องถามแล้วว่าพี่กุลใช้ยังไงเทคนิคยังไงอะไรอย่างนี้
อ่า อืม โอ้ อ่าเขาต้องบอกกันใช่ไหมเรื่องไก่นี่
ใช่หนูบอกกันจ้ะ
ใครมีปัญญาก็เลี้ยงเลี้ยงไป
จ้ะ
มีอะไรดีก็
บอกกัน
บอกกัน
ใช่
แล้วตอนนี้เชื่อพงศักดิ์ยัง
เชื่อ เชื่อก็เนี่ยหนูก็ยังว่าโอเคไก่จะมารุ่นต่อไปหนูจะเริ่มจากศูนย์วันเลยหนูจะต้องใช้
เหรอตั้งแต่เอาลงเลย
ใช่ไก่หมาหนูจะต้องเตรียมรอต้องหิ้วน้ำรอใช่ป่ะหนูจะต้องให้กินแต่นั้นเลยจ้ะ
อืม ครับผม อ่าดีใจด้วยนะ
จ้า
ก็อยากฝากเพื่อนๆยังไงบ้างครับ
ก็อยากฝากเพื่อนๆว่า อยากรู้อะไรนะคะต้องลองใช้เองนะเพราะว่าบางทีคนพูดก็อาจจะไม่เข้าใจคือเราต้องใช้เองได้ผ่านกับตัวเองถึงจะรู้จ้ะ
อืม ใช่
หม้อพงศักดิ์จ้ะ
เขารู้